ผลง,<าน>งานวิจัยโดยศาสตราจารย์ดรพิเชยวิริยะจิตราเรามาฟังของกรณีของคุณสายเคาะบ้างนะครับคุณสายเคาะมีโรคความดันโลหิตสูงสูงเท่าไหร่ฮะ280 280แล้วฮะ280แล้วมีอาการอย่างอื่นอีกไหมฮะตอนนั้นยังไม่รู้ว่าที่ว่ามีความดังสูงใช่ไหมทำงานอยู่ไม่ได้หยุดเลยคใครรถตีม,มากไคอทิ ที่ร้านทุกๆร้านเลยอพอดีเยี่ยนหัวนิดเดียวคือว่านอนไม่พออะไรแบบนั้นใช่ไหมครับเหมือนเวียนหัวนอนไม่พอครับเพราะเป็นน่ะไปหาหมอว่าความดันสูงมากเลยความดันสูงคมีโรคอื่นด้วยไหมครับตอนนั้นยังไม่มีเลยไม่มีมีความดันอย่างเดียวบาหวานมนี่ไหมฮะไม่มีไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไม่มีมีแต่ความดันอย่างเดียวันอย่างเดียวอาการคือปวดหัวเหัวเวียนหัวหน้ามืดหน้ามืดอ่าฮะ ไปหาหมอว่าความดัง284นอนนอนอยู่ที่โรงพยาบาลอาทิตย์หนึ่งหมอให้ยากระมากินยาทุกทุกทีเลยเวลานอนนอนไม่พอใช่ไหมเป็นอีกต้องทํางานอีกเป็นอีกก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งหมอก็ให้ยากินอืพอกินยาเสร็จก็เป็นกับพ่ออีกยังไม่รู้ว่าเป็นกับพ่อใช่ไหมครับว่าถ้าไม่ท้องแสบอะไรแบบนี้มีมีอะไรติดในคอยแล้วน่ะครับ ไปยูสองสามวันก็ไปหาหมออีกครั้งหนึ่งหมอว่าเป็นกับเพาะอักเสบโรคเรื่องข้อแบบนั้นเลยโรคกระเพาะอักเสบอีก่าฮะเขาว่าให้กินยาที่ติดกับข้อนั้นหายกระเพาะก็หายกินยาตลอดเลยคือทุกอย่างใช้ยาในการที่จะบําบัดอาการทั้งหมดเลยเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนหาอาจารย์ว่ายาที่คุณใส่เค้าไปหาหมอแล้วคุณหมอที่โรงพยาบาลให้เนี่ยน่าจะเป็นยาอะไรครับอาจารย์ครับ ก็คงจะเป็นยาลดความดันเลือดซึ่งยาลดความดันเลือดเนี่ย <view> มันก็จะออกฤทธิ์หลายๆแบบน,น,นะคะอาจจะเป็นลดการทำงานของหัวใจบ้างอาจจะไปขยายหลอดเลือดบ้างอาจจะไปจับกระตัวรับที่ไปเกาะแล้วทำให้หลอดเลือดบีบตัวบ้างมันมีหลายกลไกนะก็คงจะเป็นยาพวกนี้แต่เราไม่รู้ว่าหมอให้ยาอะไรบ้าง <S <s เนื่องจากการให้ยาความดันโลหิตเนี่ยมันจะเป็นสเต็ป สเตปแรกเขาจะให้อะไรบ้างถ้าสเต็ปแรกให้แล้วยังไม่ดีขึ้นเขาก็จะเพิ่มยาแล้วก็เติมยาไปเรื่อยๆท้ายที่สุดขึ้นต้นอาจจะกินอย่างเดียวแต่ถ้ารุนแรงมากถึงขั้นสุดท้ายก็เป็นสี่อย่างห้าอย่างก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเป็นสเตปสเตปไปขึ้นอยู่กับอาการครับเข้าโรงพยาบาลครั้งละกี่วันครับตอนนั้นที่ไปอยู่นอนอยู่โรงพยาบาล อาทิตย์หนึ่งแล้วดีขึ้นไหมครับดีขึ้นความดันลดลงไหมครับลดลงแต่กินยายังไม่หยุดเลยก็ยังต้องกินต่อไปต่อไปคุณหมอก็สั่งให้กินตลอดนะครับเป็นยาน่าจะเป็นยาควบคุมระดับอ่อเป็นยาลดความดันเนี่ยนะคะนั่นก็คือไปทําให้หลอดเลือดมันไม่หดตัวหรือลดการทํางานของหัวใจลงครับก็จะเป็นยากลุ่มนี้หรือว่าอาจจะเพิ่มยาที่ขับปัสสาวะ Mm hmm. เพราะว่าคนที่ความดันสูงเนี่ยเขาจะลดปริมาณน้ําในร่างกายลงถ้าสูงมากๆก,ก็ให้ยาขับปสัสสาวะออกไปแล้วมันจะมีผลกับโรคกระเพาะอย่างที่คุณสายเคาะเป็นด้วยแหละจริงจริงมันจะไม่ค่อยสัมพันธ์กับโรคกระเพาะหรอกนะคะแต่เข้าใจว่าอาจจะทํางานเครียดพอรู้ว่าตัวเองเป็นความดันต้องกินยามันเกิดความเครียดขึ้นมา mm hmm. โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวและความเครียดอันนี้แหละที่ก่อให้เกิดโรคกระเพาะขึ้นมาครับ เครียดไหมครับเครียดมากเลยเครียดมากกัง <c oughs> วลอะไรฮะทํางานพัติแฝนก็ไม่สบายเลยเป็นปีนอนอยู่เลยนะครับทํางานคนเดียวเลี้ยงลูกสามคนเลี้ยงหมดเลยต้องทําขั้นดูุอะไรนะทําโรตีเพะนี้ไปส่งที่ร้านทําโรตีตรเป็นแม่ค้าโรตีใช่ไหมฮะแล้วต้องทํำยังไงฮะมันต้องทํามากขึ้นหรือว่าจะต้องทํามากขึ้นเออเพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับแต่คราวนี้ต้มนี่เจ็ดกิโลวันหนึ่งหมด เจ็ดกิโลเขาเนี่ยเขาเนี่ยเจ็ดกิโลวันละเจ็ดกิโลแล้วก็ต้องขายให้หมดขายให้หมดทําทคนเดียวด้วยครับไหนจะมีโรคความดันขึ้นมาอีกก็เลยเครียดนะครับมีอาการอย่างอื่นตามมาด้วยเห็นบอกว่าชาตามนิ้วมือนิ้วเท้าชามือนี่ชาหมดเลยเวลาอะไรนะเวลาขยำขยำไม่ได้เลยเพราะโรตีต้องนวดนะฮะต้องนวดแป้งนะฮะ เราตีตํนนวดมากๆเลย<ม>ถ้านวดไม่นั่นก็ทำไม่ได้นะก<ม>็นวดไม่ได้แล้วทำยังไงฮะตอนนั้นไปหาหมออีกหมอให้ยากินอกีกไปหาหมอหมอก็ให้ยาอ,อีกม,มียายากินอย่างเดียวเหรอฮะยากินอย่างเดียวแล้วหมอสั่งไหมครับว่าให้ทํายังไงให้พักผ่อนหรือว่าให้หมอว่าให้อะไรนะบ้านบาดมือ,อไรนการให้กยา,ายภาพกายภาพเดยท่าไหนฮะอันนี้ให้กายภาพตอนนี้ได้กรรมแล้ว ก่อนยังไม่ได้เลยอ๋อแต่ก่อนกรรมไม่ได้เลยไม่ได้เลยอ่าแล้วนวดโรตียังไงฮะนั่นและนวดโรตีนวดนวดได้แล้วแหละนเวดได้ออาแต่ทาทำไม่ได้เราจะกินอะไรลูกเรรอยันอีกโอ้คือตอนนั้นเนี่ยเจ็บถ้าทําไม่ได้ก็ไม่มีรายได้นะครับอันนี้ก็ต้องทําให้ได้ทาให้ได้เจ็บก็ต้องทํต้องทความดันเป็นยังไงครับตอนนี้ความดันปกติเหลือเท่าไหร่ครับ ร้อย2 0่สินะฮะจาก280ร้อยแบนะฮะเหลือ120นะฮะโอ้โหไปทำอะไรอย่างอื่นนอกจากกินบิมนะฮะบอกบอกไม่มีไม่กินเลย้วบิมอย่างเดียวเลยนะครับความดันลดลงปกติปกติแล้วโรคกระเพาะล่ะครับกระเพาะก็ไม่ไม่นั้นแล้วล่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรแล้วนิ้วมือนิ้วนิ้วได้ยกำได้ป่ะกำได้นวดสบายไม่ปวดไม่เจ็บบิมเข้าไปทำอะไรในตัวของคุณสายคอับอาจารย์ครับค่ะ ก็บิมเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งที่อาจารย์วิลาวันเป็นผู้ทดสอบนะคะครับมันก็จะไปทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดเนี่ยดีขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นหลอดเลือดที่เคยหดตัวทําให้ความดันสูงเนี่ยเมื่อมีความยืดหยุ่นดีขึ้นนะ,ะการไหลเวียนของเลือดก็มันก็จะเป็นปกตินะฮะมันถ้ามันไม่หดตัวความดันมันก็จะลดลงนะฮะ และอีกอันหนึ่งก็คือว่าที่อาการชาหรืออาการปวดอะไรพวกนี้หายไปก็จะเป็นเพราะว่าเนื่องจากหลอดเลือดมีความยืดหยุ่นดีขึ้นเลือดก็ไหลเวียนไปเลี้ยงตามปลายนิ้วมืออะไรนิ้วเท้าอะไรได้ดีขึ้นอาการชาอาการปวดอะไรพวกนี้ก็จะหายไปด้วยนะครับผมและโรคกระเพาะโรคกระเพาะนี่ก็อย่างที่ตอบเมื่อกี้นะคะคเหมือนกันเหมือนกันก็คือว่ามันมีผลลดการอักเสบ,บแล้วก็มันไปลด ปริมาณของ th2 ซึ่ง th2 นี้ก็เป็นสาเหตุของโรคอย่างที่อาจารย์พิเชษเลคเชอร์ไปเมื่อตะกี้ของโรคต่างๆเยอะแยะนะครับคราวนี้ความเครียดก็ไม่มีแล้วสิฮะความดันลดลงไม่ปวดหัวไม่มึนไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มนแล้วตอนนี้บินอยู่วันละเท่าไหร่ฮะตอนนี้สี่ขวดล้วันละวันละี่เมตรี่เมตรวันละสี่เมตรนะครับ ปริมาณนี้พอเหมาะหรอยังารับอานที่ใช่ครับในช่วงที่อาการรุนแรงนะครับ4ี่เม็ดก็ผมคิดว่าพอเหมาะแต่เมื่ออาการดีขึ้นแล้วเราลดปริมาณลงมาได้ครับลดได้นะครับท้าหนึ่งเม็ดก่อนนอนหนึ่งเม็ดหรือจะก่อนนอนสองเม็ดอย่างเดียวก็ได้ก็ได้อาแล้วครับและนั่นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับทั้งสองท่านนะครับทุกวันนี้มีความสุขดีแล้วนะครับก็ขอให้บิมต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณมากครับขอเสรบมือให้กับสองท่านด้วยครับ